คนเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะผมยังไงก็ไลค์เป็นกำลังใจครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับผมมาทดลองนี้ เครื่องบินบ้างนะครับผมนี่เห็นไหมครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งแบบ คือผมแบบไปเจอมาพอดีนะที่แบบผมเคยทำคลิปทดลองอะไรเมื่อก่อนนั้นแล้วก็แบบพอดีว่ามันยังเหลือนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะลองมาทดลองเครื่องบินบ้างนะครับผมใต้น้ำแล้วก็ นี่แล้วก็ไอ้ลูกปราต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 าผมเรียกไม่ถูกนะครับผมไข่จอมพลังจัมโบ้นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าไข่อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมถ้าใครอะไรยังไงก็ลองเม้นบอกนะผมเขาเรียกว่าง่ายๆว่าไข่อะไรนะผมโอเคทุกคนก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปทดลองเครื่องบินบ้างนะครับผมเครื่องบินบ้างใต้น้ำนะเดี๋ยวเราจะลองมาจุดแบบข้างนอกแบบที่โล่งๆอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็มีคำเตือนนะครับผมการเล่นควรอยู่ในการควบคุมของผู้ใหญ่นะโอเคแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาทดลองว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะผมนะก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแบบมาทดลองดูนะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวเราแบบลองมาตั้งแล้วก็มาจุดทดลองดูนะผมก่อนที่จะเอาไปทำใต้น้ำครับผมมาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราได้เตรียมกล้องตั้งกล้องอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะทดลองมาดูนะครับผมว่าแบบมันจะขึ้นไปบนฟ้าอะไรนะผมจรวดวิดดัมนะครับผมโอเคลองถอยออกไปครับผมมาเดี๋ยวผมขอลองทดสอบเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับผมยังไงก็ไลค์เป็นกำลังใจครับผม เว้ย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  มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทดลองแบบจุดอันนี้แล้วนะมันไม่ขึ้นด้านบนนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันด้านไหนกันแน่นะครับผมก็นี้มันเขียนว่าเครื่องบินบ้างนะแต่ผมก็ไม่เห็นมันบินขึ้นนะผมแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาทดลองนะครับผมใต้น้ำดูนะผมว่าเครื่องบินบ้างนี้เวลาแบบมันลงใต้น้ำมันจะบ้างยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาติดกับก้อนหินไว้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะเอามัดๆไว้กันเลยโอเคทุกคนนี่นะครับผม เดี๋ยวเรามา มัดกันเลย อือหือประมาณนี้น่าจะได้นะครับผม นี่ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองมามัดดูได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทุกคนนี่ตอนนี้นะครับผมเครื่องบินบ้างหรือว่าไอ้ลูกบ้างของเราก็เราได้ถ่วงกับก้อนหินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขอมาจุดไอ้ไข่มดแดงก่อนนะครับผมมาดูว่าใต้น้ำมันจะเป็นอะไรยังไงนะผมซึ่งแบบถ้าเกิดใครดูคลิปแล้วนะผมผมก็เคยทดลองนะผมแต่แบบเดี๋ยวเราจะลองมาทำให้ดูอีกสักรอบนะครับผม มาโอเคทุกคนตรงนี้นะครับผมมันเป็นจุดที่แบบเป็นน้ำเปล่าๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองมาทดลองดูครับผมมา โอเคทุกคนมันก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ โอ้โห มันก็จะมีกลิ่นไออะไรนิดหน่อยนะครับผมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบอันนี้กันนะครับผม โอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราขอมาทดลองดูนะครับผมว่าแบบมันจะเป็นอะไรนะครับผมไม่ต้องดราม่านะครับผมคืออันนี้ปกติเดี๋ยวน้ำมันก็แห้งแล้วนะครับผมอันนี้เราลองดูแค่สองลูกนี้นะโอเคเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรยังไงนะผมมา ดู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 ทุกคนดูดูทุกคนดูดูทุกคนโอ้ มันแตกแค่ลูกเดียวนะครับเพื่อนๆนะนะนะครับผมเดี๋ยวเราขอลงมาดูใกล้ๆนะผมเหมือนแบบมันจะเกิดปฏิกิริยาแค่ลูกเดียวนะครับผม
อ่ะ
นี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมผม ไม่รู้สึกว่าเห็นแบบมันหมุนอะไรใต้น้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
အမူးနာ
หมุนแล้วครับ
เอออุดเลยนะ
ต้องดูรีเพลย์นะครับทุกคน
ใช่
โอเคทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูไอ้ลูกที่มันไม่แตกนะครับผมอ๋อมันก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวทุกคนก็ลองดูกันใน slow motion นะครับผมนั่นแหละมันก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้ก็ไลค์แชร์เป็นกำลังใจนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้ มันระเบิดนะครับผมระเบิดใต้น้ำด้วยครับผม มันหมุนใต้น้ำครับเพื่อนๆไป